เป็นหยังนอกคือหลายแต่นอนี่เนาะ นะ
ก็แบบเต้าหมา
อันนี้ผู้ใดแน่ล่ะนี่คือหลายแท้พี่น้องมาจากทางไหนเนาะ
พี่น้องอะไรกับเบิ้งเอาทัว
เบิ่งเอาทอที่
จะว่าสิมากินข้าวกี้คือบ่ได้น้ำหมูดอกที่เหลือบางส่งอยู่นี่
กินดูละล่ะ เป้าไปยังเงาปะ
ตัวถือเลขหลายสิมาทำบุญติ นี่แม่พิมพ์
มาทำ
ก็นั่นนี่นะ
ไปผู้ไทย
เอา
FC คักมาเจ้า
นั่นมา
ร้านบอกว่าจังไหน
ว่าไหน
809มันมาจังซี่ นี่หน่อยน่ะ
ใส่ละอยู่ใส่มานั่น
ใส่ละ
ใส่อื่น
809
ว่าเลขจะออกกันละ
อยากเห็นหน้านี่มาขอต้องหวดเลยนี่
อันนี้ไม่เฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะนี่เนาะ
ลงห้านจ้าขนมกับอันสิ้นหนึ่งจ้า
มันสิได้มาซีมตัวนี้เนาะ
เอาบ่เนี่ย
เฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ
ลงห้านตำหุ่งจ้า
เออ
มากินเลยจ้า เนื้อระบบปาดให้เนาะ เอาปาดให้นี่ จำไปใช่อันนั้นใช่เหมือนกัน
ไป
ไปเอาสักคนไปจังมา
เป็นแต่แซ่บแท้
จ้า ค่ะกับมีตะปูแซ่บแซ่บเผ็ดกับนัวจ้า โอ้โหเอา
แม่นผู้ใดแน่ล่ะนี่พี่น้องทางไหนแน่เนาะคือหลายแท้เนาะ
พี่น้องมันบ้านน้องห้างกับพี่น้องมันบงนี่ล่ะร่วมกัน
เพิ่นบอกเลขบ่
คณะ
เพิ่นให้โชคให้ลาภ
นี่บ่
เออนี่ล่ะ
เอาไม่นี่บักเล่นแน่สิบอกเลยจะหมดแล้ว
ไปจานแม่
เอาจาน
09แม่บ่บอก
บ่เอื้อเอานี่ไปเลย
เวลาบอกตัวใดก็หวดลงนึงสิลูก
บอกไม่พิมพ์แม่
ได้บอก
ทีนึงเลยนะ
สิมาตามไปให้
หวยได้ตังว่า ได้ตังว่าได้ตังว่าแสนกว่า
ผู้ใดผู้ใดล่ะ
ภูมิเด้อ
โอ้ย
กินแล้วไม่ได้กับภูมินะครับ
ไหนเลขตัวใดออกตัวใดหมดแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวขนมไปกินแล้ว ตัวใดแหละตัวใด
น้องหยังน้องหยังนี่น้องหยัง
น้องอีหยังบอกซื้อเพิ่นลูก
น้องเอแค่
เอแซ่
เอแค่บอกคนแต่แม่ตัวใด
เอาบอกแม่เฮา
บอกแม่เร็ว
โชคหมานกะตะเวนทำบุญเนาะพ่ออุทิศเนาะ
ทำบุญ
ไปหาผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน ไปหาเห็นลูกเห็นหลานก็ว่าบอกเลขถืกกันแซวจ้ะ
ก็ได้ถามเพิ่นนั่นล่ะว่าเขามันบอกไปว่าซั่น บอกแล้วว่าซั่น แต่ว่าคันเฮาไปถามเพิ่นบ่บอก ไปซ้ำใส่แต่หูแม่
จ้ะ
ซ้ำใส่หูแม่เพิ่น
แต่ก็สิอันบ่เว้ากระตุกกระตากดอก สิไปซ้ำกันอยู่หั่นล่ะจ้ะ นี่ล่ะ 95 ว่าซั่นจ้ะ เอาไปเป็นแนวทางก่อนเด้อ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อจั่งมาตามใหม่ แม่เพิ่นว่านั่นล่ะจ้ะ
ถ้าซั่นคันแม่นอันเพิ่นบอกความเก่านี่ก็สิมาบอกเทื่อนึงสินะ
คันเพิ่นเว้าอันตัวเก่าก็สิอันบอกอีกเทื่อนึงว่าซั่นจ้ะ เอามาเป็นแนวทางก่อนนี่ล่ะ เพิ่นซ้ำใส่หูกัน
หูแม่เพิ่นนั่นล่ะ เฮาถามมันก็บ่ปาก มันน่ะอายเด้
เด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ไปเซ้าซี้บ่ได้เด้จ้ะ มันจะบ่แม่นเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เว้าคำเดียวเท่านั้นแหละ
นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นเว้า 95 ซั่น มันหมานนำน้องเอเด้อ สิได้ไปทำบุญทำทาน เฮ็ดโรงทานโรงหยังกันอีก ม่วนม่วนจ้ะ ไปทำบุญ
ทั้งอิ่ม
ทั้งม่วนทั้งอิ่ม ทั้งได้บุญกันแซวเลยจ้ะ ว่าวันที่ 1 มีนาคม 2566 จ้ะ งวดที่แล้วบอกถูก 80 980 809 เพิ่นว่า ซื้อกลับไปกลับมากันอยู่หั่นล่ะจ้ะ งวดนี้ก็สิได้คือเก่านั่นล่ะ 95 65 นี่แหล้ว แม่พิมพ์ว่าเนาะ
ก็ว่าคือกันอยู่
ตัวเดียวกันจ้ะ
มักอยู่เด้
9 กับ 6 ปีนหัวลงจังซี่ล่ะ อ้าว ตามผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนี่ล่ะจ้ะ ถ้าได้นำเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นก็ออกดูๆ ดอกจ้ะ บอกแม่บอกยายเพิ่นถูกตลอดนั่นล่ะจ้ะ
บอกยายเพิ่นตลอดเด้
แม่น
809
809 เด้ เพิ่นก็เลยหมุนซื้อกันอยู่หั่นว่าซั่น ป้า คือบอกแม่นแต่อีหล่ะ
ใช่บ้านไหนนี่
ใช่บ้านโนนล่างจ้า
เอาบ่เว้าเพิ่นสิฮู้จักบ่เนาะ
แสนกว่าอยู่
เลี้ยงเนื้อย่าง
ใจเย็นยังเด้อ ตำบ่แห้งละบักฮุง ตำบักฮุงมาแต่บ้านไหนนี่จ้ะ หมู่ 12 หรือหมู่ 2 ครับนี่ หมู่ 12 บ่จ้ะ
ตำกันงาม
ผู้เชิญข้างแห่งรอ
แห่งรอ เออ จังซี่มันคู่กันจ้ะ จังซี่นะ ผู้ใดรสจี๊ดจ๊าดเด้อ
แม่นบ่ครับ
รสจี๊ดจ๊าด กันไปเลาะๆ หม้อจีเข้มมานะ
บ่ล่ะ นี่หมูตะคกนี่ก็
เบิ่งดูบ่น่ะ ไปแซ่บบ่
เสียมาให้ ก็สั่นกับปาก ถ้าคุณพี่จะไป เลขตลอดละ
อันว่าอยู่ดอก อันเพิ่นคือบ่ถาม เพิ่นคือบ่ถามเจ้า คนเนี้ยมันคือบ่ถามเจ้า
เพิ่นถืกเลขตลอดนั่นล่ะ ลงมาได้เพิ่น แต่เพิ่นก็สิได้โชคเพิ่นนั่นล่ะ
นี่แหละครับ เอฟซี เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อนี่ เลข 95 นี่ เด็กน้อยบอก เพราะว่าเพิ่นบอกหนึ่ง 980 908 งวดนี้เพิ่นซ้ำมา ซ้ำหูแม่เพิ่นว่า 95
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆวันจะออกจั่งใด พ่ออุทิศกับพิมพ์ก็จะไปตามต่อมาอีกจ้ะ ตามผู้โชคผู้หมานนี่ล่ะ ผู้บอกแม่นนี่ล่ะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมจับตามอง อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ มีหยังก็จะอัปเดตให้เบิ่งทุกวันล่ะจ้ะ ตอนนี้ก็เดินสายทำบุญไปเรื่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวคุณพ่อที่เพิ่นให้เฮาสูตรคำนวณนั่น เดี๋ยวเพิ่นจะลงให้เบิ่งอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศจะไปตามมาลงให้เอฟซีเบิ่งคือกันล่ะจ้า ตอนนี้เพิ่นว่ายังเพิ่งต่องวด เดี๋ยวบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮือดอกจ้า เดี๋ยวจะลงให้กันเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับมื้อนี้ก็มันมานำกันอีกจ้า งวด 1 มีนาคม 2566 เด้อจ้า น้องเอแค่บอก 95 ซ้ำใส่หูแม่เพิ่นนี่ล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ